เรามาพิสูจน์กันครับ ทีนี้สังเกตว่าเรา Algorithms เนี่ยมันจะค่อยๆใส่ค่า dv ไปเรื่อยๆเนาะใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะพิสูจน์ by induction ตาม step ของ Algorithm เลยนะฮะ เราจะ by induction บน ขนาด ของ S ถามว่าไอ้บนขนาด S คืออะไรคือ S มันค่อยๆงอกใช่ไหมเราก็เริ่มจาก S ขนาดเป็น 1 ขนาดเป็น 2 เซต S นะฮะ เพราะฉะนั้น base case เนาะ base case นี่คือตอนเราใส่ ตอนเราเซต ds เท่ากับ 0 แล้วก็ s เท่ากับเซต S เท่ากับ s เนาะอันนี้เราแรกเนาะซึ่งอันนี้ถูกต้องแล้วตามที่เราคุยไว้ก็คืออันนี้เนื่องจากอะไรครับ จริง ds เท่ากับระยะทาง สั้นสุดจาก s ไป s จริงเพราะว่าอะไรครับ เพราะ L E ใช่ไหมทุกๆเอจยาวอย่างน้อย1ครับ ยาวน้อย0เนี่ยเพราะนั้นก็ สั้นสุดแล้ว นะฮะ path สั้นสุด path สั้นสุด ยาว0นะเพราะนั้น base case ก็จบเนาะ ทีนี้ inductive step ครับ เราก็จะ assume จากเวลา induction ทำไงครับ เราต้องมี induction hypothesis ใช่ไหม เราก็จะพิจารณากรณีที่ step ที่เราเติม node v เข้าไปใช่ไหม v อยู่นี่เนาะเราก็เติม v เข้าไป โอเคเข้าไปใน set S ของตัวที่เรารู้แล้วว่ามันถูกเนาะ เนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะ อย่ามัว discuss วิชาอื่นอยู่ครับ เดี๋ยวจะงงครับตรงนี้ นะฮะอย่าเพิ่งบทที่3นะครับใจเย็นครับ ตรงนี้เราจะ assume ว่านะฮะ induction hypothesis เนาะ assume ว่า สำหรับ ทุกๆ node นะ u อยู่ใน S เนาะ du นะฮะเป็น ระยะทาง สั้นที่สุด จาก S ไป U โอเคคือทุกคนที่อยู่ในนี้ถูกหมดแล้ว แล้ว step ของเราก็คือเราจะพิสูจน์ว่า เนาะ dv แป๊บนึงนะเราก็จะเลือกใช่ไหมเราจะเลือก เราพิสูจน์นี้นะฮะเราจะเลือก v เนาะที่ d prime v เนาะน้อยสุดเนาะ ใช่ไหมฮะเราจะพิสูจน์ว่า v เนี่ยอยู่ในv ใหญ่ลบ s ก็คือตัวที่อยู่ข้างนอกนี้เนาะตัวนี้ เราจะพิสูจน์ว่า คุยเบาๆหน่อยครับ คุยเบาๆหน่อยครับพี่ ไม่เรียนก็ผมไม่ได้เช็คชื่อนะครับส่งได้เลยครับขอบคุณนะครับ เพื่อนเขาอาจจะอยากฟังแต่ถ้าเพื่อนไม่อยากฟังก็ ไม่ต้องเข้าเรียนทั้งหลายๆคนก็ได้นะครับไม่เป็นไร อย่าต้องให้พูดบ่อยนะครับโตๆแล้ว นะครับ โอเค เราจะพิสูจน์ว่าdv เนี่ยนะฮะที่เท่ากับ d prime v เนี่ยนะ เป็น ระยะทางสั้นที่สุด จาก S ไป V ด้วยแบบนี้เนาะประมาณนี้ เราจะพิสูจน์ยังไงนะฮะ ทีนี้เรามาถามก่อนครับว่าไอ้ d prime v เนี่ยคืออะไร d prime v คืออะไรครับ มันคืออะไรมาจากไหน มันก็ต้องมี w สักตัวหนึ่งเนาะที่ s อยู่นี่ ที่มาบวกกับความยาวเอทเนี้ยเอท e นี่เนาะแล้วมาเจอ v เนี่ยต่ำสุดใช่ป่ะ อันนี้เนาะฉะนั้นพิจารณา ผ่านนี้ครับ PV เนาะที่ จาก อันนี้เราจะซูม du เป็นระยะทางให้ที่สุดเนาะแต่ว่าเราจะ แถมไปด้วยครับแล้วก็มี PU เป็น shortest path จาก S ไป U ด้วยเดี๋ยวเราจะใช้ PU นี้ด้วยเนาะ ก็คือของที่อยู่ในนี้ทุกตัวจะมี path ที่สั้นที่สุดจาก S ไปหามัน ซึ่งเริ่มต้น base case ก็มีเนาะก็คือเราให้ PS เนี่ยเป็น path ว่างๆก็มีแต่ S อย่างเดียว เป็น path โง่ๆอันหนึ่งนะที่เหลือเราค่อยๆสร้างไป ทีนี้ที่เรา path PV ที่ได้จาก การ ต่อ path PW นะฮะกับ AE E เท่ากับ WU เนาะ ก็คือมี path นี้ S E นี่ W เนาะ แล้วก็ S V นี่ A E อันนี้ path PW โอเคไหมฮะ โดยที่ อันนี้ผมใช้เป็น U ดีกว่าโทษครับเพราะว่าจะได้เหมือนอันกอร์เนาะ เนาะโดยที่ U เนี่ยเป็นอะไรครับ เป็น node ที่อยู่ใน min ตัวนี้นะครับ U คือตัวนี้ ผมใช้เป็น U ด้วยจะได้เหมือนในอันก่อเขา U คือตัวนี้ นะ เป็นเรียกว่าอะไรดีเป็นผู้ให้กำเนิด V คือเราใส่ V มาได้เพราะว่า U มันส่งเรียกอะไรส่ง distance ให้กับ V เนาะ นะก็คือตัวเนี้ย U ตัวนี้ อยู่ตัวนี้นะโอเคนะฮะ โดยที่ U เป็นโหนด ใน เทอม min U นะฮะของ V prime V โอเคไหมฮะคือ U เป็นคนที่ทำให้ เราได้ V มานะฮะ อันนี้คือเส้น S ใช่ไหมนี่เส้น S โอเคเดี๋ยวจะพิสูจน์ว่า PV เนี่ยเป็น path ที่สั้นที่สุดแล้ว จาก S ไป V ถ้าเราพิสูจน์ตรงนี้ได้ก็แปลว่าอะไรครับแปลว่า dv นะฮะที่เราเซตเนี่ย dv ก็เป็นความยาวนี้พอดีเลยใช่ไหม ก็จะเป็นระยะทางสั้นที่สุดจาก S ไป V ด้วย โอเคไหมฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะพิสูจน์ยังไงเราจะพิสูจน์ by contradiction ครับ ดูเส้นแบ่ง S อยู่นี่นะเส้นแบ่ง S สมมติว่ามี path อีกอันหนึ่ง พิจารณา path ใดๆก็ได้ที่วิ่งจาก S ไปหา V เห็นนะฮะ เราจะพิสูจน์ by contradiction นะฮะ เนาะพิสูจน์ว่าเราพิสูจน์ว่าอะไร เราพิสูจน์ว่าอะไร by contradiction ผมไม่ได้ย้ำ พิสูจน์ว่า อะไรครับ PV เนาะเป็นเส้นทาง ที่สั้นที่สุด เนาะ by contradiction เพราะฉะนั้นก็พิจารณา path P อีกอันหนึ่ง path อื่นโอเคไหมฮะ ทีนี้ path อื่นเนี่ยมันต้องเป็นไง มันวิ่งจาก S ไปหา V แต่ V อยู่นอก S แปลว่าอะไรครับ Path นี้มันก็ต้อง วิ่งออกไปนอก S สักทางหนึ่งใช่ป่ะต้องเจอบาง vertex คือมันต้องมีบาง vertex ใน path เนี้ย นะฮะ เนาะ ก็คือเนื่องจาก เราก็จะสมมุติว่ามี by contradiction เพราะฉะนั้นเราจะ assume ตรง by contradiction เนี่ยนะฮะเราก็จะ assume ว่ามี path P นะฮะที่ไม่เท่ากับ PV เนาะ ที่สั้น กว่า PV เห็นไหมฮะ ทีนี้เนื่องจาก V ไม่อยู่ใน S ใช่ป่ะ แปลว่า PV เนี่ย P จะต้อง ผ่าน บางโหนด นอก S มันถึงจะไปหา V ได้โอเคไหมฮะให้โหนดแรก ที่ไม่อยู่ใน S นะฮะที่อยู่ใน S เป็น โหนด Y เรียกนี้เป็นโหนด Y โอเคไหมฮะโหนด Y นี่อาจจะเป็น V ก็ได้เนาะแต่ว่ามันต้องมีสักโหนดอะเป็น V ทีนี้คุณจะวิ่งไปโหนด Y ได้แปลว่าอะไรครับ แปลว่าต้องมีอีกโหนดหนึ่งอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ เรียกเป็น x นะฮะให้ x เป็น โหนด บน P นะฮะ ที่อยู่ ก่อนหน้า y เราจะได้ว่า x ต้องอยู่ใน S โอเค ประมาณนี้เนาะ โอเค แล้ว contradiction มันจะมายังไง เราเลือก v จากไหน เราเลือก v จากคนที่ค่าประมาณต่ำสุดใช่ป่ะ แล้ว y อ่ะ y มีค่าไหม มีค่าประมาณที่ dy ไหม สังเกตว่านะฮะถ้า ความยาวของ p เนี่ยมันสั้นกว่า ความยาวของ pv ใช่ป่ะ ใช่ป่ะฮะ จะได้ว่า ความยาว ที่มาถึง y เนี่ย ความยาวของ p ที่มาถึง y เนี่ยเนาะ เรียกอันนี้ว่าเป็น p prime เรียกนี้ p prime นะฮะ นี่นะ ให้ p prime เป็นส่วน ของ p ที่สิ้นสุด Py เนาะ จะได้ว่า P ความยาวของ P prime เนี่ย มันต้องสั้นกว่าความยาวของ P เพราะอะไรครับ เพราะว่านี่มันยังไปต่อใช่ป่ะแล้วความยาวมากกว่าศูนย์ใช่ป่ะ แปลว่าไอ้เฮียเนี่ยต้องน้อยกว่า ความยาว PV ใช่ป่ะ ใช่ป่ะแต่อันนี้เท่ากับเท่าไหร่ครับ อันนี้เท่ากับ distance ค่าประมาณของ y ใช่ป่ะ ใช่ไหม โอเคนั่นคือ d prime y น้อยกว่าแต่อันนี้เท่ากับเท่าไหร่ครับ อันนี้ค่าประมาณของ v ใช่ไหม เราได้ d prime y น้อยกว่า d prime v นะฮะ ซึ่งเป็นอะไรครับ แต่เราเลือก v ที่ d prime ค่าน้อยสุดใช่ป่ะ ใช่ไหมเพราะนั้นเราก็เลยได้ contradiction โอเคก็ประมาณนี้ครับ เนาะก็คือถ้ามันมี path อื่นที่สั้นกว่า ถ้ามี path อื่นที่สั้นกว่านะฮะ ถ้ามี path อื่นที่สั้นกว่าค่าประมาณของมันอ่ะของคนแรกที่ออกนอก path อ่ะ มันก็ต้องน้อยกว่า d prime v ใช่ป่ะแต่เราเลือก d prime v ที่มันน้อยสุดแล้ว เพราะนั้นมันจะมี path อีกอันได้ไหม ไม่ได้นะครับนี่คือบทพิสูจน์เรา ประมาณนี้เนาะ โอเคเพราะนั้นเราก็พิสูจน์แล้วว่า สั้นสุดแล้ว ถามว่าทำไมนี้มันดูคล้ายเป็น greedy stay ahead เพราะอะไร เพราะว่าทุก node ที่เราใส่ไปอะ ใช่ไหมมันสั้นที่สุด ใช่ไหม คือคำตอบที่ดีที่สุดเวลาหา shortest path มัน add ยังไงก็แล้วแต่เรา add สั้นกว่ามองแบบนี้ก็ได้เนาะ path อื่นๆนะ node อื่นๆที่ใส่มาเราสั้นสุดตลอดนะฮะ เนาะมันอาจจะไม่ได้เป็น greedy stay ahead เป๊ะๆแต่ว่าไอเดียคือเราสั้นสุดแหละประมาณนั้นนะฮะ นะนี่ก็เป็นบทพิสูจน์ของ Dijkstra's algorithm นะฮะ เนาะก็ดูสมการนี้ไว้ถ้าจินตนาการสมการนี้ออกนี่ก็ใช้ได้ หรือลองไล่ logic ตรงนี้เอานะครับประมาณนี้ ทีนี้คำถามผมคือเอ้ยแล้วถ้าเรามี edge ความยาวเป็นลบอะ เกิดอะไรขึ้นมันผิดตรงไหน ตรงไหนผิด ตรงไหนผิด เนาะ remark ถ้า LE น้อยกว่า0ได้เนาะตรงไหนไม่จริง แม่งพังตรงนี้เนาะ อันนี้จะไม่จริงเนาะ ก็คือ P prime ตรงนี้เนาะดันน้อยกว่าศูนย์เพราะฉะนั้นมันอันนี้มันอาจจะยาวกว่าได้โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นแม่งพังตรงนี้ โอเคนะฮะ อ่ะโอเค นี่ก็คือความถูกต้องของ Dijkstra's algorithm นะฮะคำถามคือแล้ว Dijkstra's algorithm จะเขียนยังไง ถ้าคุณต้องไปเขียนเป็นโปรแกรม หลักๆก็คือถ้าไม่คิดอะไรมากก็ implement ตามเนี้ย ถ้า implement ตามนี้เนี่ยลองมาวิเคราะห์ running time ก่อนครับ คือทำตรงๆเลยเนาะ running time ถ้าซัดตรงๆ running time เป็นไงครับ ตรงๆ อันนี้ก็เริ่มต้นอันนี้ก็อะไรครับ อันนี้ O O N เนี่ย init ค่าอะไรต่างๆ เซตค่าอันนี้ O 1ใช่ไหม run ในนี้กี่รอบ อันนี้ run loop นี้ run กี่รอบ จะรู้ได้ไงว่า run กี่รอบ มีอะไรเป็นความคืบหน้าให้เราใช้ได้บ้างครับ มีอะไรโตขึ้น มีอะไรที่ เซต S ใหญ่ขึ้นใช่ไหม run หนึ่งรอบ S ใหญ่ขึ้นหนึ่งใช่ป่ะ S ใหญ่มากที่สุดได้ เท่ากับ V ก็คือได้ขนาดเท่าไหร่ n เนาะเราให้ n เท่ากับ v ให้ m เท่ากับขนาดของ v แล้วกันนะฮะ ดังนั้นอันนี้ run ทำงานทั้งหมดทำ n รอบ จริงๆ n ลบหนึ่งเพราะว่าเราใส่ไปแล้วตรงนี้ด้วยใช่ป่ะ run n ลบหนึ่งรอบ ถ้าคุณดูในนี้คุณจะมองเป็น inverse modulo อะไรก็แล้วแต่ n ลบหนึ่ง แต่ละรอบใช้เวลาเท่าไหร่ ถ้าใช้รูปนี้ก็คือต้องมานั่งหาค่า d prime ใช่ป่ะ ต้องมาดูทุกๆ edge node ที่อยู่ข้างนอกมี edge หาอะไรติดบ้าง ค่าข้างในเป็นอะไรใช่ไหมถ้าทำตรงๆอันนี้ก็จะ OM เนาะ แต่ถ้าตรงตรงสุดๆเลย ใช้อันกอตรงแบบตรงมากๆเลย อันกอเนี่ยจะเป็นO M N ซึ่งช้าช้าจัดเลย เห็นไหมฮะ ทีนี้ถ้าคุณ optimize d prime v นิดหนึ่งก็คือไม่ได้ไปหา min ทุกรอบ เวลาคุณเจอค่าอะไรแล้วไปอัปเดตค่า d prime เนี่ยนะฮะ ถ้าคุณ optimize อันนี้เนาะ คุณจะปรับอันนี้กลายเป็น O n square ได้นะฮะ ถ้า optimize ไอตัว d prime คืออย่าไปคำนวณ d prime มันใหม่ทุกรอบ นะ กลายเป็นอย่างนี้ได้ แต่ว่ามันต้องมีอัปเดต คือได้ค่า s แล้วมันต้องมาอัปเดตค่าตรงนี้นิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปดูตรง implementation กันนะฮะ เดี๋ยวเราจะทำให้ตรงนี้มันเร็วขึ้นกลายเป็นO อะไรนะ m บวก n log n คือ n square เนี่ย ถ้า m ถ้ากราฟมี edge n square คือกราฟเป็น dense graph คือมี edge เยอะจัด กราฟใน edge เยอะสุดไม่เกิน n square ใช่ป่ะ แต่ถ้า edge มันใกล้เคียง n square เนี่ย อัลกอเนี้ยก็เร็วสุดแล้วเพราะว่า คือคุณจะทำเร็วกว่า n square ได้ไงคือคุณต้องอ่าน edge ทุกทั้งหมดใช่ป่ะ แต่ถ้ากราฟ edge ไม่ถึง n square เนาะ อันนี้จะเร็วกว่า เราจะมีอัลกอที่ทำอันนี้นะฮะ จะใช้ data structure นะฮะ ที่เรียกว่า priority queue ซึ่งเรายังไม่ได้สอน เราข้ามไปจำได้ไหมฮะ จริงๆมันอยู่บทสองเลยเนี่ย แต่ผมแบบเป็นคนอู้ผมก็เลยข้ามไป แล้วคุณก็บอกเรียนแล้วเรียนกับอาจารย์บัณฑิตแล้วใช่ไหมเรียนอย่างเชี่ยวชาญ มั่นใจใช้ได้นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาทวนกันครับ ตัวนี้ผมจะพักไว้แค่นี้ก่อนนะฮะตรง Algorithms ตรงนี้เดี๋ยวเรากลับมาดูด้วยกันพร้อมตัว Data Structure ตรงนี้นะฮะผมจะเว้นไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวกลับมาโอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นเรื่องใหม่ก่อนเลยเดี๋ยวผมจะไปดูอีกปัญหาหนึ่งนะครับ ชื่อminimal spanning tree มันจะเป็นปัญหาที่อยู่ในกลุ่มที่เรียกว่า network design เนาะปัญหา network design เป็นการออกแบบ network ถ้าใครอยากไปเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน network ก็ควรจะดูเรื่องนี้ไว้ครับหรือจริงๆ Dijkstra ที่เราเรียนเนี่ยไอ้ Dijkstra เนี่ยเนาะที่เราเรียนเนี่ยอัลกอเนี่ยก็มีใช้ในเราเตอร์รู้จักเราเตอร์ใช่ไหมอุปกรณ์ที่มันหาเส้นทางวิ่งไปวิ่งมาใน network เนี่ยมันก็ใช้ Dijkstraa เนี่ยในการคำนวณเนาะเพราะฉะนั้นตอนคุณเรียนวิชา network อะอาจารย์ที่สอน network คุณอะเขาจะพูดถึง Dijkstra เนี่ยแหละถ้าเขามีเวลาเขาอาจจะอธิบายอัลกอให้คุณดูแต่มันคืออัลกอเดียวกันเห็นไหมฮะ